ห้องเรียนมันเป็นอะไรที่เข้าไปเรียนแล้วมันอยากออก ครูที่เข้าไปสอนก็เหมือนกับอยากสอนเพื่อให้มันหมดคาบ ในขณะที่เด็กเองออกจากบ้านไปเรียนในห้อง มันเหมือนไปเรียนแบบถูกบังคับนะครับ ผมมีเทคนิคที่จะมาแบ่งปันนะครับในการจัดการเรียนห้องเรียนนะครับ โดยใช้เทคนิคที่ชื่อว่าการสอนแบบ collaborate room ห้องเรียนที่เรียกว่าห้องเรียนรู้ร่วมกันทำไมถึงเป็นห้องเรียนรู้ร่วมกัน เพราะโดยคอนเซปต์ของการเรียนรู้ห้องนี้ก็คือ ครูกับนักเรียนเติบโตไปพร้อมกัน ไม่ใช่ครูเป็นผู้ให้ให้ให้จนกระทั่งตัวเองไม่มีพลังงานให้จนกระทั่งเหี่ยว ไม่ใช่แนวคิดที่ดีของการจัดการห้องเรียนให้เป็นพลังบวกนะครับ ครูต้องเรียนรู้ไปกับเด็ก เติบโตไปกับเด็ก ครูเปรียบประดุจดั่งต้นไม้ นักเรียนเปรียบเหมือนกับกิ่งก้านใบ เป็นดอกเป็นผล ยิ่งต้นไม้ของครูมันใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ครูก็จะสามารถออกกิ่ง ออกก้าน ออกใบ ออกดอก ออกผล จนสุดท้ายสามารถให้ร่มเงาแม้กระทั่งตัวเอง และก็ร่มเงาให้กับคนได้อีกเยอะมาก ผมใช้คำว่าช่วงที่1คือก่อนเรียนรู้ ช่วงที่2ขณะเรียนรู้ และช่วงที่3หลังเรียนรู้ โมเดลของห้องเรียนพลังบวกเนี่ยนะครับ ครูกับ นักเรียน ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกัน ครูเติบโต นักเรียนก็จะเติบโต ฟังดีๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่าก่อนสอน ขณะสอน หรือหลังสอน ไม่ ผมใช้ว่าก่อนเรียนรู้ ขณะเรียนรู้ และหลังเรียนรู้ ใน3ช่วงนี้มีอะไรบ้าง มาดูช่วงที่1นะครับ ช่วงก่อนเรียนรู้นะครับ ผมมี3วิธีที่จะมอบให้นะครับ วิธีที่1เป็นเขาเรียกว่าใช้ prepare yourself คือครูต้องเตรียมความพร้อมตัวเอง แต่การเตรียมความพร้อมในมิติของห้องเรียนพลังบวก ไม่ใช่เป็นการเตรียมสื่อการสอน ไม่ใช่เป็นการเตรียมปัจจัยภายนอกนะครับ เอาจิตวิญญาณของครูให้ลงมาถึงจุดที่เรียกว่า life energy พลังงานของชีวิตครูต้องยิ่งใหญ่พอ ดึงตัวเองมาอยู่ในจุดของความปรารถนาดี ความหวังดี ความตั้งใจดี ก่อนที่จะเข้าไปสอน ข้อที่2คือการ making contact การทักทายนักเรียน คือการทักทายนี่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ได้หมายถึงการทักทายแบบสัพเพเหระ เป็นไงเธออย่างโน้นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ การทักทายห้องเรียนพลังบวกเนี่ยนะครับ ทักทายแบบมีเป้าหมาย ทักทายเพื่อให้เห็นถึงโลกภายนอกของเด็ก จะต้องทักทายจนกระทั่งเห็นถึงตัวตนหรือโลกภายในใจของเด็ก ซึ่งการทักทายด้วยเทคนิคนี้จะทำให้เกิดดึงพลังงานของเด็ก ดึงความสนใจของเด็กมาอยู่กับครูแบบซึ่งหน้าเลยนะครับ เทคนิคที่3ก็คือการ set goal วิธีการ set goal ของห้องเรียนพลังบวกเนี่ยนะครับ เราจะ set goal ด้วยกับเทคนิคที่เรียกว่า set goal by collaborate เด็กกับ ครูต้อง set goal ไปพร้อมกัน ซึ่ง goal ที่จะต้องเซตมี 2 อย่าง 1. Set goal ว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ และ 2. Set goal ว่าเราจะใช้เวลาเรียนในห้องนี้กี่นาที ครูจะกำหนดอย่างเดียวไม่ได้ ครูต้องดูเด็กคุยกับเด็ก ตกลงกับเด็กว่าเนื้อหาที่เราจะสอนเด็กในวันนี้เราจะให้อะไรกับเขา เขาจะให้อะไรกับเรา และเราจะใช้เวลาร่วมกันในคลาสนี้กี่นาทีจำไว้นะครับว่าครึ่งชั่วโมงที่เด็กตกลงที่จะเรียนรู้กับเราอย่างเต็มที่ กับ 40-50 นาทีที่เราบังคับให้เด็กเรียน แต่เด็กไม่อยากเรียนรู้กับเรา ผมบอกเลยนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยต่างกัน ต่างกันฟ้ากับ เหวเลย โอเค นี่คือช่วงก่อนเรียน ช่วงที่ 2 ก็คือช่วงระหว่างเรียนรู้นะครับ ผมมี 3 เทคนิคเช่นเดียวกันในการดึงเด็กให้อยู่กับเราช่วงที่เรากำลังจัดการเรียนการสอนอยู่ในห้องนะครับ นั่นก็คือ 1. ต้อง positive experience คือผมใช้คำว่าเด็กจะต้องมีประสบการณ์ของชีวิต ประสบการณ์ของวิชาความรู้ ประสบการณ์ของวิชาการที่มันเพิ่มขึ้นคำว่าประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราไปถึงก็พ่นพูดพูดพูดเล่าขึ้นกระดานไม่ใช่นะครับ แต่ประสบการณ์ของเด็กเนี่ยมันผ่านการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมีหลายอย่าง เด็กบางคนเรียนรู้ผ่านหูเป็น auditory learner เด็กบางคนเรียนรู้ผ่านตาเป็น visual learner เด็กบางคนต้องเรียนรู้ผ่าน haptic learner คืออวัยวะต่างๆ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนในห้องเพื่อที่จะให้เกิดประสบการณ์เรียนรู้กับเด็กนี่นะครับ ครูจะต้องใช้ทุกกระบวนการทุกกระบวนท่า จัดทำแผนการสอนแบบหลายกระบวนท่า ซึ่งผมจะมอบหนึ่งเทคนิคที่ครูสามารถใช้เทคนิคนี้แล้ว จะตอบโจทย์ทั้งหมดเลย นั่นก็คือเทคนิคที่เรียกว่า learning curve การทำแผนการสอนให้เสร็จให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียว ถามจริงๆนะครับว่าเรา ได้ใช้ไหมแผนการสอนที่เราทำ3หน้า4หน้า5หน้าเนี่ย ส่วนใหญ่บอกเลยนะครับว่าไม่ได้ใช้ เพราะแผนการสอนที่ทำเสร็จเก็บใส่โต๊ะรอให้เข้ามาตรวจแล้วก็นำเสนอ แต่แผนการสอนหน้าเดียว ใช้ได้ทุกคาบ อันที่2ที่จะต้องได้ก็คือขณะที่อยู่ในห้องนะครับ ต้อง emotion ต้อง positive อารมณ์เด็ก อารมณ์ครู บรรยากาศในห้อง พลังงานในห้องจะต้องเป็นพลังงานที่เป็นบวก อารมณ์เด็กเป็นบวก อารมณ์ครูก็ต้องเป็นบวกนะครับ ยิ่งถ้าเราดึงอารมณ์ของเด็กให้อยู่กับเราในทิศที่มันเป็นบวก ดึง อารมณ์ของครูให้มันเป็นบวก ครูจะจัดการห้องนี้ได้อยู่นะครับ และอันที่ 3 ก็คือการประเมินผล การประเมินผลต้องประเมินผลในทิศที่มันเป็นบวก โดยใช้นักเรียนเป็นศูนย์กลางในการประเมิน ไม่ใช่ครู ไม่ใช่ระบบการศึกษา ผมยกตัวอย่างเช่น มีเด็กคนหนึ่งวาดรูป แตงโมหนึ่งลูก แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ วาดรูปแตงโมเหมือนกัน แต่เป็นแตงโมที่มีตาด้วยนะครับ มีจมูก มีปาก มีสิ่งเหล่านี้ด้วย ถ้าเกิดการประเมินแบบเก่า เด็กสองคนนี้อาจจะได้คะแนนไม่เท่ากัน เพราะครูสั่งให้วาดรูปแตงโม ไม่ได้สั่งให้วาดรูปหน้าคน แต่เด็กอีกคนนึงกลับใส่หน้าคนเข้าไปนะครับ ถ้าการประเมินแบบเดิม เด็กสองคนนี้จะได้คะแนนไม่เท่ากัน แต่การประเมินแบบห้องเรียนพลังบวกนะครับ เราจะไม่ประเมินที่ผลลัพธ์ แต่ประเมินที่ความตั้งใจ ประเมินที่ความพยายามของเด็ก เพราะเด็กแต่ละคนเราไม่สามารถตัดสินด้วยเรื่องเดียวได้ ไม่ใช่เอาความสวยงามมาตัดสินคะแนนของเด็ก ไม่ใช่เอาเรื่องหนึ่งเรื่องใดมาได้มาตัดสินชีวิตของเด็ก ไม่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 ลืมไปเลยนะครับ การประเมินแบบห้องเรียนพลังบวก เราจะประเมินจากความตั้งใจความพยายามที่เด็กได้ลงมือทำและให้เด็กเกิดความมั่นใจว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ ในเทคนิคของการ feedback เด็กเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับ 1. การ feedback เนี่ยนะครับจะใช้เทคนิคในการ feedback ที่เรียกว่า RCA เทคนิคนะครับ 1. Reflection 2. Connection Connection ก็คือการที่ให้เด็กย้อนหาข้อมูลของเดิมของเด็กว่าเขามีอะไรที่รู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราสอนบ้าง และของใหม่ที่เขาได้เรียนรู้วันนี้อะไรบ้าง และ 2 อย่างเนี่ยครับมันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไง และสุดท้ายคือ A A คือเด็กจะเอาความรู้ที่ใช้ในวันนี้ไป apply ในวิชาต่อไปในชีวิตในอนาคตกับเด็กต่อยังไง อันที่ 2 ที่ต้องมีก็คือ homework ต้องมีการบ้านเด็ก แต่การบ้านเด็กเนี่ยนะครับไม่ใช่การบ้านให้ไปเขียนไปนั่งทำแบบไม่ได้ประโยชน์นะครับ การบ้านเด็กจะต้องตอบโจทย์กับประสบการณ์ในชีวิตของเด็กเท่านั้นทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดประสบการณ์ที่เป็นชีวิตจริงของเด็กนะครับ และปิดท้ายด้วยกับเทคนิคที่สำคัญมากที่ผมจะแบ่งปันก็คือการ closing ให้พลังงานชีวิตของเด็กและให้เกิดพลังงานชีวิตของตัวเองด้วยการขอบคุณความตั้งใจของตัวเองนะครับ นี่คือเทคนิคทั้งหมดที่ผมมาแบ่งปันให้กับพวกเราเพื่อที่จะนำไปใช้สร้างห้องที่สำคัญมากในการจัดการเรียนการสอนเด็กแบบใหม่ คือห้องเรียนรู้ร่วมกัน หรือเรียกว่าห้อง Collaborate Final สุดท้ายของ Collaborate Room หรือห้องเรียนพลังบวกก็คือความสุขของเด็กและครูนะครับ นี่คือตัวชี้วัดสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในกระบวนการเรียนรู้ของเด็กในยุคปัจจุบันและอนาคตนะครับ